สบายดีพี่น้อง วันนี้มาพ้อกับฟาร์มมีศรีสุขอีกแล้วครับท่าน อ่าหลังจากฤดูฝนเริ่มเข้าครับ ฝนเริ่มตกมาเกือบทุกมื้อครับทุกมื้อเลยครับ ทุกวันเลย เป็นที่น่าพอใจนะครับน้ำ เห็นบ่ น้ำเต็มเลย เนี่ย ครับ ขึ้นมา แต่ก็ แปลกตรงที่ว่า ไอ้แหน จอกแหนดอก ดอกจอกผม มันบ่ขยายพันธุ์ นะครับ ลักษณะน้ำนี่ฝนก็เริ่มจะตกแล้วนี่ มาแล้วฝนนะครับ ตกอีกแล้ว ต้องเฝ้าไล่ก่อน นี่แหละครับ สิ่งที่เห็นกับ ต้นไม้ เริ่มมีความอุดมสมบูรณ์ถึกน้ำถึกหยัง ถึกน้ำ หญ้าก็หลายครับ แต่ก็ดีกันนะมันข้อดีตรงที่ว่า ตรงไหนมีหญ้าครับตรงไหนมีหญ้าหลายนี่ดินบ่ บ่สไลด์บ่ทรุดนะครับผมสังเกตเบิ่งแล้ว นะครับดินจะบ่เป็นหยังนี่แต่ว่า ตรงที่ อ่า ตรงที่บ่มีหญ้า สังเกตบ่ ดินจะเริ่ม พังลงตามร่องน้ำนี่แหละครับ ข้อดีของหญ้าก็มีครับ ข้อดีของหญ้า คือมันป้องกันดินดินเฮาครับดินเฮาทรุด นะครับ น้ำนี่ใสเลยครับ ใสมากเลย นะครับ ตอนนี้ก็สิเริ่มมา เสียหญ้าตรงบริเวณต้น ต้นอ่า ต้นมะพร้าวต้นกล้วยเนี่ยแหละครับเอาหญ้าออกห่างๆก่อนเดี๋ยวจะมีการใส่ปุ๋ย ทอง มีสะพานตรงนี้เฮ็ดไว้ เดี๋ยวพอน้ำมาพอถึงน้ำขึ้นผมต้องเอาสะพานตรงนี้ขึ้นอีกครับ ขึ้นในระดับท่อพุ่นล่ะครับ มันมันจะได้เพราะว่ามันสิจมน้ำเข้าไปแต่มันจะจม นะ ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้ว ฝนเริ่มลงแล้ว โอ้ความอุดมสมบูรณ์ นี่แหละครับโคกหนองนา เกษตรผสมผสาน นะครับ เกษตรผสมผสาน พลังงานโซลาร์เซลล์บวกธรรมชาติล่ะครับตอนนี้ บวกธรรมชาติเข้าไปแล้วดูดูฝั่งนี้ครับ ที่จะทำนาดำครับตรงนี้ ที่จะเฮ็ดนาดำ น้ำก็เริ่มมีแล้ว นะครับ ตรงหญ้าครับมั่นใจเลยว่าตรงหญ้านี่ดินบ่สุดครับเห็นบ่ ตรงบ่มีหญ้าดินจะสุด ตรงมีหญ้าหญ้าจะคอยรากมันจะคอยยึดยึดดินไว้ครับ ยึดดินบ่ให้พังครับ ผมเริ่มคิดว่าหญ้าแฝกหญ้าหยังคำว่าดีบ่ก็ดีอยู่แต่ว่า สำหรับไอ้ ที่ดินสูงๆแต่ว่าคัน คันเป็นโคกซ้ำนี่ผมหมายถึงว่าหญ้าธรรมดาก็เอาอยู่ครับรากก็เอาเอาดินอยู่ครับบ่จำเป็นต้องเป็นหญ้าแฝกดอกครับเป็นแนวนี้ ถือว่า ถือว่าใส่ได้ครับในระดับความสูงซ้ำนี่โคกซ้ำนี่นะครับ เออเอาละสิได้หนีฝนระบาดนี่ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว เป็นไดระบาดนี่ เป็นไดล่ะ จัดบ่อ้าวเป็นล่ะพี่น้อง อ่าสวัสดีครับฝากติดตามน้องครับ ครับบรรยากาศหน้าฝนนะครับบรรยากาศหนีฝนครับหลังจากที่ฝนตกนะครับ ฝนตกค่ำ <laughs> สิบันทึก ภาพมาให้เบิ่งสวยๆกลายเป็นฝนตกค่ำครับ สิละครับหน้าฝน ช่วงนี้ครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ เดือน มิถุนาเอาแต่ต้นเดือนเลยครับ ตกเกือบทุกมื้อเลยครับตอนนี้ จนกลายเป็น จนกลายเป็นว่าน้ำนี่หลายแล้วน้ำในบ่อครับ หนอง หนองเริ่มเต็ม หนองเริ่มเต็มนะครับ บรรยากาศนะครับตามทิศทองตามพื้นที่นะครับที่ฝนตกก็จะมีความชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์เขียวนะครับ อืมเพราะมันแล้งช่วงนี้มันแล้งแล้งมาโดนแห้งครับอู้แล้งมายาวนานแห้ง อืมครับประมาณนี้แหละครับขอบคุณหลายๆครับครับสวัสดีครับ